แล้วยังร้องไห้อยู่อีกเป็นล้าน ชาวนาโทษชาวนาผูกคอตายไปแล้วสิบเอ็ดคน มารับเงินช่วยเหลือจากเราไปรายละสองแสนแล้วเจ็ดคนยังเหลืออีกสี่คนยังไม่ได้เดินทางมา แต่ว่านั่นพิสูจน์ให้เห็นว่า ยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคนในตระกูลชินวัตรมันไม่ได้รักใครเลยมันรักเงินเงินที่โกงไปจากแผ่นดินนี้ที่สูบเลือดสูบเนื้อชาวนาและชาวไทยทั้งประเทศ ทหาร ทำให้ข้าราชการชั่ว พ้นมันบอกว่าพี่มันให้มันลืม บุญคุณเงินเดือนที่มาจากภาษีอากรของประชาชนมันจำได้แต่พี่ของมัน และยังมีข้าราชการพันอย่างนี้ อีกจำนวนหนึ่ง ที่ได้ดิบได้ดี แต่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแต่เป็นอธิบดี แต่เป็นปลัดกระทรวงแต่เป็นนายพลเพราะเลียแข้งเลียขาไอ้คนในระบอบทักษิณขึ้นมาโดยไม่ได้มีความรู้ความสามารถ ผมถึงได้กราบเรียนกับบรรดาพี่น้องนายทหารเหล่านั้นว่า ประชาชนเขาจึงทนไม่ได้ ความรู้สึกเหล่านี้มันสะสมอยู่ในหัวใจประชาชนมาเป็นสิบปีแล้ว มันปะทุขึ้นมา เขาออกมาต่อสู้ไม่ใช่เพราะกำนันสุเทพไปชวนเขามา ไม่ใช่ว่าเขารักกำนันสุเทพและยอมตายเพื่อกำนันสุเทพ แต่เขายอมตายเพื่อประเทศไทยและแผ่นดินไทย เพื่อแผ่นดิน สู้เพื่ออนาคตของลูกหลาน ไม่ได้สู้เพื่อคน ผมบอกแล้ว ทำเรื่องนี้เสร็จขจัดระบอบทักษิณหมด จะตั้งรัฐบาลของประชาชน ซึ่งไม่มีผมอยู่ในคณะรัฐมนตรีไม่เป็นนายกไม่เป็นรัฐมนตรีไม่เป็นอะไรสักอย่าง ตั้งรัฐบาลของประชาชนเสร็จ ตั้งสภานิติบัญญัติของประชาชน โดยไม่ให้มีนักการเมืองเข้ามาเอี่ยวด้วย เพราะเราต้องการปฏิรูปประเทศไทย ถ้านักการเมืองเข้ามาเกี่ยวไม่มีวันที่เราจะแก้กฎหมายแก้รัฐธรรมนูญให้ รับอำนาจประชาชนไม่มีทางทำได้เพราะนักการเมืองบางพวกมันเสียประโยชน์มันไม่ยอมที่จะแก้ตามที่เราต้องการ ผมได้เรียน กลับว่า ทหาร ก็เป็นเจ้าของประเทศไทยเหมือนพวกเรา เหมือนพวกเราแต่ละคน ขอให้พี่ โกงบ้านกินเมืองถ้าประชาชนไม่เห็นประชาชนอยู่ในสายตาใช้อำนาจโดยไม่ถูกต้องตามทำนองคองธรรม ผมได้เรียนกับพี่น้องทหารว่า ถ้าวันไหนพี่น้องทหารทั้งหมดตัดสินใจได้ ว่าคนเหล่านี้มันเลวจริงชั่วจริงไม่สมควรอยู่ในประเทศนี้ไม่สมควรปกครองประเทศนี้ ทหารตัดสินใจออกมายืนข้างประชาชนวันนั้นจบ กระทรวงกลาโหม ในอาคารแห่งนี้เป็นที่หลับที่นอนเป็นที่ซุกหัวเป็น ซื้อมาเพราะเงินภาษีอากรของประชาชนไม่ต้องการให้คนที่ประชาชนชิงชังเกลียดชังเข้ามาใช้อีกต่อไป ถ้า สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ไม่เป็นที่อยู่ที่ทำงานของยิ่งลักษณ์อีกต่อไป เราก็จะไม่มารบกวนพี่น้องข้าราชการที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมอีก แต่ถ้าเรารู้ว่าวันไหนยิ่งลักษณ์มาเรามาอีกและทำมากกว่านี้ขอโทษล่วงหน้าด้วย แล้วกราบเรียนว่าที่พูดนี้ ไม่ใช่เรื่องข่มขู่ล่วงเกินทหาร ทหารก็มีหน้าที่ เราก็มีหน้าที่ หน้าที่เราเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินไทยเพื่ออนาคตของลูกหลานเราต้องจัดการกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องทำหน้าที่นี้แล้วล่วงเกินไปขออภัยไว้เป็นการล่วงหน้า ท่านพลเอกอภิชาติ และพี่น้อง ข้าราชการนายทหารชั้นผู้ใหญ่ บอกกับผมว่า เข้าใจพี่น้องประชาชนดี และขอให้พวกเราเข้าใจทหารด้วย วันนี้ยิ่งลักษณ์ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นนายกรัฐมนตรีโดยตำแหน่ง เป็นผู้บังคับบัญชา เขาก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งตามหน้าที่เพราะทหารถูกฝึกมาให้ทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ผมก็ได้เรียนกับพลเอกอภิชาติว่า ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่มีความชอบธรรมทางกฎหมายอีกต่อไปแล้ว ตั้งแต่วันที่มันปฏิเสธคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนั่นคือวันที่มันปฏิเสธไม่เคารพกฎหมายรัฐธรรมนูญ นอกจากไม่มีความชอบธรรมทางกฎหมายที่จะเป็นรัฐบาลอีกต่อไป ก็ไม่มีความชอบธรรมทางการเมือง เพราะประชาชนไม่ต้องการให้ปกครองบริหารบ้านเมืองอีกต่อไปจึงหมดความชอบธรรมทางการเมือง พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย วันนี้ คงจะต้องมีคนบันทึกภาพเอาไว้ว่า รอบตึกสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม แน่นไปด้วย มวลมหาประชาชน ล้นไปถึงถนนแล้ว และวันข้างหน้า ถ้ายิ่งลักษณ์มาทำงานที่นี่อีก เราจะมาให้เร็วกว่านี้ ล้อมอาคารนี้ให้หมด ล้อมมาทั้งวันทั้งคืน ดองแม่งอยู่บนนั้นแหละ พี่น้องทั้งหลาย พลเอกอภิชาติยืนยันกับผมว่า วันนี้ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ได้อยู่ในตึกนี้ ผมเชื่อในเกียรติของนายทหาร ยศพลเอก ซึ่ง ถ้าเดินต่อผมต่อหน้านายทหารอีกหลายสิบนาย ผมบอกว่า จริงๆแล้วตั้งใจจะขอขึ้นไปตรวจดู แต่ว่าเมื่อนายทหาร ผู้หลักผู้ใหญ่ระดับพลเอกพูดต่อหน้านายทหารทั้งหมด พูดต่อหน้าสื่อมวลชนว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ได้อยู่ที่นี่ในตึกนี้เราเคารพเราให้เกียรติท่านเรา ผมถือโอกาสนี้กราบเรียนไปถึงพี่น้องชาวกรุงเทพ ใครเห็นยิ่งลักษณ์อยู่ที่ไหนวันนี้ ช่วยติดต่อเข้ามาที่บลูสกายด้วย แจ้งเบาะแสเรารู้ด้วย วันนี้จะตามล่ามันทั้งวัน วันนี้หาไม่พบพรุ่งนี้ล่าอีก จะไล่มันทุกวันจนมันอยู่ไม่ได้ พี่น้องทั้งหลาย พลเอกอภิชาติบอกกับผมว่า ในสายตาของทหาร การเมือง ควรจะแก้ด้วยการเมือง ผมได้ตอบพลเอกอภิชาติไปแล้ว บ้านเมืองวันนี้อยู่ในภาวะวิกฤต ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ แก้ด้วยการเมืองปกติไม่ได้ มันต้องแก้ด้วยวิธีพิเศษ เราจึงออกมาพร้อมด้วยนกหวีดและส้นตีนของเราอย่างไรเล่า พี่น้องทั้งหลายครับ เดี๋ยว เจ้าหน้าที่ จะแจกจ่ายข้าวห่อ เรานั่งทานข้าวห่อกันกลางถนน พลเอกอภิชาติ ถามว่าผมทานข้าวหรือยัง ผมบอกว่าเดี๋ยวนี้ ต้องนั่งกินข้าวกลางถนนกับพี่น้องประชาชน กินข้าวเสร็จ เราไปปฏิบัติภารกิจต่อ ยังไม่ต้องบอกมัน เดี๋ยวมันรู้ตัว แต่ผมจะปรึกษาหารือกับพี่น้องอย่างนี้ เราสู้กับพวกมันมานานแล้ว วันนี้เป็นวันที่ร้อยยี่สิบเอ็ดแล้ว ถ้าทำนาเหมือนพี่น้องชาวชัยนาท วันนี้เกี่ยวข้าวได้แล้ว เอาไปขายได้แล้ว แต่มันยังไม่ไป เพราะฉะนั้น เรา จำเป็นต้องยกระดับ การต่อสู้ของเรา ถ้ายิ่งลักษณ์ชินวัตรยังดื้อด้านอยู่ต่อไป เราจะพุ่งเป้าเข้าไปโจมตีธุรกิจของตระกูลชินวัตรทั้งหมด วันนี้ขอส่งเสียงเตือน ไปถึงบรรดานักลงทุนทั้งหลาย ที่ซื้อหุ้น บริษัท ในเครือตระกูลชินวัตรเอาไว้ รีบขายออกตัวเสียก่อน เพราะว่า เรามวลมหาประชาชน จำเป็นต้องยกระดับการต่อสู้ขึ้น และจะมุ่งเข้าไปเล่นงาน ธุรกิจของตระกูลชินวัตรตัดท่อน้ำเลี้ยงของมันบ้าง บริษัทอย่าง เอ ไอ เอส บริษัทอย่าง เอส ซี เอส บริษัทพวกอย่างนี้ เป็นเป้าหมายที่เราจำเป็นจะต้องจัดการขอประกาศให้รู้ล่วงหน้าอย่ามาโกรธกัน ในเมื่อ เราได้พยายาม ที่ดำเนินการอยู่ ด้วยความระมัดระวังผลกระทบ แต่ ไม่คำนึงถึงผลกระทบอะไรทั้งสิ้น ขอให้ได้อยู่ในอำนาจ ขอให้รักษาอำนาจนี้ไว้ให้พี่ชายซึ่งเป็นผู้ร้ายหนีคดี กลับมาครองอำนาจใหม่ บังอาจถึงขนาดสั่งฆ่าประชาชนเมื่อวาน เพราะฉะนั้นต้องได้รับการตอบโต้ที่เข้มข้นยิ่งขึ้น เราจะไม่มุ่งไปที่อื่นแล้ว การรุกของมวลมหาประชาชนต่อไปนี้รุกถึงตัวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไปทำงานที่ไหนไปไล่ที่นั่น อยู่ที่ไหนนอนที่ไหนไปไล่ที่นั่น เดินทางตรงไหนเจอกลางถนนล้อมไว้ตรงนั้น ขณะเดียวกันก็จะมุ่งไปที่ธุรกิจของครอบครัวชินวัตร ไม่เจ๊งก็ให้มันรู้ไป เงินนี้มันโกงประชาชนไปทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ขอประกาศ ให้บรรดานักลงทุนทั้งหลาย ที่ไปซื้อหุ้นของบริษัทในเครือชินวัตรเอาไว้ ท่านยังมีเวลาที่จะขายหุ้นออกตัว แต่ถ้าเมื่อไรเราดำเนินการจนกิจการของบริษัทชินวัตรทั้งหลายเจ๊งลงท่านอย่าโกรธเราก็แล้วกันที่ไม่ขายหุ้นล่วงหน้าเราเตือนท่านล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้ คนผมก็จะบอกเป้าหมายว่าจุดต่อไปไปที่ไหน ตกลงไหมครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับให้เวลาทานอาหารครึ่งชั่วโมง ขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะใจเย็นๆขออนุญาต พี่แซมดิน ทานอาหารแล้ว ขออนุญาตให้พี่แซมดินเล่าเหตุการณ์เมื่อวานที่สะพานผ่านฟ้าให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบอีกครั้งหนึ่งในขณะที่พวกเราทานข้าวนะครับพี่ แล้วตามด้วยอาจารย์สมเกียรติ อาจารย์สมเกียรติพูดแล้ว
นี่นะครับนี่คือล่าสุดนะครับสรุปนะครับสิ่งที่ทางแกนนำกปปสโดยลุงกำนันต้องการจากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็คือต้องการคำยืนยันว่าจะไม่เปิดโอกาสให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาใช้สถานที่ของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
เป็นที่ในการใช้อำนาจรัฐในฐานะรัฐบาลรักษาการอีกต่อไปโดยยืนยันว่า สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนั้นก่อสร้างขึ้นมาด้วยเงินภาษีของประชาชนและการยังอยู่ในอำนาจรัฐของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นเป็นภัยต่อประชาชนและก่อให้เกิดความเสียหายต่อแผ่นดินมากมายหลายประการนะครับรวมไปถึงหมดสิ้นความชอบธรรมทั้งทางกฎหมายและทางการเมืองไปแล้วนอกจากนี้ลุงกำนันเมื่อสักครู่ยังได้อธิบายเพิ่มเติมถึงมาตรการขั้นต่อไป จากการยกระดับมาสู่การรุกถึงตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนอกจากนี้ก็เตรียมที่จะมีการยกระดับ เพิ่มความเข้มข้นไปสู่ธุรกิจของตระกูลชินวัตรจะเป็นมาตรการกดดันเพื่อสร้างแรง บีบให้กับนางสาวยิ่งลักษณ์ให้คลายอำนาจรัฐเลิกที่จะครองอำนาจรัฐให้ออกไปจากอำนาจจะบีบไปที่ธุรกิจของครอบครัวตระกูลชินวัตรและได้ส่งสัญญาณไปถึงผู้ถือหุ้น ในบริษัทของตระกูลชินวัตรนะครับว่าให้พิจารณาว่าท่านยังจะถือหุ้นเพื่อเสี่ยงอยู่กับธุรกิจของตระกูลชินวัตรอยู่ต่อไปหรือไม่นี่คือการแถลงเมื่อสักครู่ครับ
ค่ะจับตาดูนะคะตลาดหลักทรัพย์ในช่วงบ่ายของวันนี้โดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตรเนี่ยนะคะว่าหลังจากที่มีการปราศัยอย่างชัดเจนจุดยืนจุดหลักอย่างชัดเจนของกำนันสุเทพว่าการยกระดับในขั้นต่อไปในการที่จะพยายามตัดท่อน้ำเลี้ยงของธุรกิจในตระกูลชินหลังจากนี้ในโซเชียลมีเดียคงจะมีการเผยแพร่ธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตรกันอย่างกว้างขวางทีเดียวค่ะก็เลยมีการเตือนกับนักลงทุนเอาไว้นะคะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับธนาคารออมสินสิ่งที่เกิดขึ้นกับทอทเมื่อวานนี้หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าทอทเนี่ยอาจจะไปซื้อพันธบัตรของกระทรวงการคลังเพื่อที่จะนำเงินไปใช้ในโครงการรับจำนำข้าวทำให้หุ้นของทอทเมื่อวานนี้ ร่วงไปกราวรูดเลยทีเดียวนะคะแต่วันนี้ก็ขยับขึ้นมาหลังจากที่ทอทก็ออกมาชี้แจงว่าจะไม่มีการดำเนินการอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามนะคะว่ากระแสสังคมที่จะดำเนินการกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตรนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนี่คือล่าสุดนะคะซึ่งหลังจากที่จะทานอาหารกลางวันกันที่หน้าสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมแล้วจุดต่อไปกำนันสุเทพบอกว่าเดี๋ยวจะตามล่าไล่ล่านางสาวยิ่งลักษณ์อยู่จุดไหนขอให้โทรศัพท์มาแจ้งได้ทันทีเพราะหลังจากนี้จะเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วยิ่งลักษณ์อยู่ตรงจุดไหนจะเดินทางไปประชิดตัวที่ตรงจุดนั้นนะคะ
ครับก็เป็นมาตรการรุกให้ถึงตัวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับเพื่อเพิ่มแรงกดดันเป็นการพยายามกระชับพื้นที่ในอำนาจของนางสาวยิ่งลักษณ์เพื่อขอคืนประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับก็มีท่าทีจากหลายฝ่ายทางฝ่ายของพรรคประชาธิปัตย์นะครับนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้แถลงข่าวถึงการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่เป็นการปฏิบัติการตามคำสั่งของสรสบริเวณแยกสะพานผ่านฟ้านะครับคุณองค์อาจบอกว่าทำให้มีประชาชนและเจ้าหน้าที่เสียชีวิตรวมถึงได้รับบาดเจ็บอีกหลายรายตนเห็นว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุจึงอยากถามกลับไปว่ามีเหตุผลจำเป็นอะไรที่รัฐบาลต้องขอคืนพื้นที่ให้ได้ ทั้งๆที่การชุมนุมที่ผ่านมาของประชาชนนั้นเป็นการชุมนุมที่ไม่เคยไปใช้ความรุนแรงกับใครเลยแต่เป็นการชุมนุมตามสิทธิและเสรีภาพที่ประชาชนสามารถทำได้เดี๋ยวลองฟังถ้อยแถลงของคุณองค์อาจฮะ
เพราะในมาตรา สิบเจ็ด ระบุไว้ชัดเจนว่าการเข้าไปปฏิบัติการตามพระราชกำหนดฉุกเฉินตามพระราชกำหนด การบริหารราชการในการฉุกเฉินนั้นต้องดำเนินการโดยเป็นการกระทำที่สุจริต